และกลับมาอีกครั้งกับ Justiceleague Cosmic Chaos วันนี้เดี๋ยวภารกิจเราคือการเข้าช่วยเหลือ Aquaman นะครับ ล้มบัลลังก์กษัตริย์แห่งท้องทะเล กลับฐานทัพกันก่อนประหมอเย้ยใจเย็นเพื่อน เรามาหยุดอยู่ที่โกดังนะครับ โกดังริมน้ำขอสำรวจหน่อย ที่ที่เรามาตอนแรกครับ แต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้วอ่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ตรงนี้มันมีประตูอยู่นี่ สัมผัสได้ถึงธีมของกษัตริย์นะครับ ธีมของกษัตริย์ในที่นี้คือธีมของคิงนะครับ บนกระดานหมากรุกนั่นเอง Checkmate ที่แปลว่ารุกฆาตนะฮะ Checkmate นี่เป็นชื่อองค์กรของ Amanda Waller ฮะ Sniper ส่งข้อมูลมาให้ ดีมากเลยเพื่อนขอบคุณ สงบเกินไปแล้ว เฮ้ย นั่นมันคุณลุงคุณป้า เกิดอะไรขึ้น สวัสดี Justiceleague ยินดีต้อนรับ Justiceleague จัดการพวกมันเลย อย่าทำแบบนี้เลยนะ อุ่นเครื่องได้ดีนี่ ไปไหนกันหมดเย้ย นี่เป็นเจ้าหอยนะครับ ถ้ามันยังไม่เปิดปากเนี่ย เราจะแทบจะโจมตีมันไม่ได้เลยล่ะ เปิดแล้ว สวยงามครับ ถ้าโจมตีเขาเป็นฟองสบู่แฟนซีมากเลย โอ้โห มันส่งคนเข้าเครื่องครับ แล้วก็โดนสตาโร่เกาะ ประชากรชาวแฮปปี้ฮาร์เบอร์เป็นเวลาที่ re-educate นะครับ เรียกว่าเปลี่ยนระบบการเรียนรู้ของเราใหม่ หาจุดประสงค์และโชคชะตาใหม่นะฮะ เข้าครอบงำจักรวาล เข้ามาสิ ถ้านายทำได้จัดการมันเลย มินเนี่ยนทั้งหลาย ทั้งหลายอีกแล้ว โอ้โห แล้วมันมีเกาะทั้งคู่เลยคุณ แล้วมันก็มีพิษด้วย โอ้พระเจ้าไม่อยากเล่นด้วย ผมแทบไม่อยากแตะ อย่า สู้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 ยิ่งติดพิษแบบนี้ยิ่งต้องต่อยครับ โดนประดาเกาะหน้าไม่เห็นครับมัวแต่มองหลอดเลือด เกือบแล้วไหมล่ะเพื่อน เออมันแน่นมาก วิกเตอร์พาเขากลับบ้านที ซ้ายหรือขวา แวะซ้ายหน่อยแล้วกันนะฮะแล้วกล้องวงจรปิด ตรงนี้มีหีบแต่ยังล็อกอยู่ เดี๋ยวค่อยกลับมาโถโถโถปืดนี่อย่าแย้มกับซูเปอร์แมนนะ ฉันอัปเกรดมาดีลุง World Domination หนึ่งศูนย์หนึ่ง คลาสเรียนการรุกรานโลก วิชาการรุกรานโลก หนึ่งศูนย์หนึ่ง เป็นการล้างสมองที่เป็นระบบมากเลย ฉันเรียกว่าการรุกรานอย่างยิ่งใหญ่ ไม่ใช่การล้างสมอง แต่นายจะเรียกอะไรก็เรียกเลย ตัวเบิ่มเบิ่มเบิ่มเลยเพื่อน โอ้ย แรงนะจาน นี่เนี่ย โถเอาเลือดผมคืนมา อ้อกลับบ้านโชคดีนะ ไปกันต่อ นี่นะโอ้ย ทางไหนอ่ะมีหีบเอ่ออันนี้เป็นสวิตช์อะไรหรือเปล่ากดสวิตช์แล้วไงต่อกดสวิตช์ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวนี้น้องปลาเขามีอัปเกรดพิษกันทุกตัวแล้วฮะขอเลือดคืนให้ผมหน่อยอย่าฉันต้องยอมรับเลยอ่ะคิดว่ามีคนสั่งอาหารทะเลซะอีกเหมือนมิกซี่ก็ดูไม่ชัวร์นะครับกับแผนของสตาโร่ว่าจะมาได้ไกลขนาดนี้หาวิธีหยุดเจ้าสิ่งนี้เฮ้ยพวกนายหยุดมันไม่ได้หรอกด้วยพลังของอควาแมนท้องทะเลอยู่ในกำมือข้าแล้วจัดการเลยเหล่าสมุนสู้เขาสู้เขาขอเลือดคืนด้วยครับ เออโอ้ขอบคุณมากเลยอ่ะ อ่าเจ๊เอ๋ของเครื่องนี้ต้องหยุดปฏิบัติการได้แน่เลยแต่บอกแฮกทีก่อนที่อสุรกายพวกนั้นจะโผล่มาอีกคิดว่าจะหยุดคอมพิวเตอร์ของฉันได้เหรอเราหยุดไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกไม่ใช่ที่นี่ในขณะที่ฉันอยู่สมุนแห่งท้องทะเลจู่โจมโอ้จอร์จนี่มันปฏิบัติการยึดจุดโอ้พระเจ้า โอ้โห โอ้ย เรียบร้อยครับ ซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนโดนแล้ว อยู่ก่อนเพื่อนอย่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย โชะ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 โอเคโชะโชะโชะ จ้า เร็วด่วนโอเค เจพวกอย่า อย่าดิมันไม่ใช่เกมสำหรับเด็กแล้วล่ะ ถ้าใช่ก็เป็นเด็กที่มีความอดทนมากเลยนะเนี่ยที่จะเล่นอะไรแบบนี้ได้ เย้ยใจเย็นพวกเราค่อยๆคุยกันดีกว่านะ มันเร่ง speed แล้วครับตอนนี้พอเราไม่ตีมันมันก็เพิ่มจำนวนขอเรียกวันเดอร์หน่อย ขอเรียกธนูอาทิน่าด้วยนะช่วยหน่อย โอ้ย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 ซุปมาเร็วเพื่อนโอ้ยอย่าเข้ามาเพื่อน นี่นะ นี่นะ นี่นะอย่าเข้ามาได้ไหมอ่ะเมื่อกี้มันจะเสร็จอยู่แล้วอ่ะ อย่า
I'm in. I got what I needed.
ในที่สุด แผนของข้า ข้าจะกลับมา Justiceleague ดีจังเลยที่ได้เป็นอิสระกลับบ้านปลอดภัยนะครับ Snapper แจ้งข้อมูลให้ทราบนะครับว่า Starro เนี่ยมันเข้าถึงข้อมูลขององค์กร Checkmate ที่มีฐานข้อมูลของประชาชนเยอะมากก็เลยทำให้เข้าถึงคนได้ง่ายกว่าเดิมแต่ตอนนี้ยังไม่แน่ใจครับว่า Checkmate ร่วมมือด้วยหรือเปล่าหรือว่า Amanda Waller ผู้นำองค์กรเนี่ยเขาโดนยึดร่างไปแล้วหรือเปล่ากลับไปเอาของหน่อยนะฮะต้องกดสวิตช์นะฮะเอ่อฉันจะไปตรงนั้นยังไงเนี่ยขอเข้าหน่อยได้ไหมโอเคเย้ยยังอีกเหรอ อ๋อตรงนั้นไม่โดนสวิตช์งั้นเหรอ เรียบร้อยไหมเจ๊ ได้เวลาล้างกระดานหมากรุกแล้วฉันช่วยได้นะมีข้อมูลใหม่มาให้เราต้องหาวิธีเข้าไปฐานลับขององค์กรเช็คเมทไปพบกรีนแลนเทิร์นที่ ด้านหน้าปราสาทของ องค์กรเช็คเมทนะครับ โว้นั่นมันนั่นมันอาวุธ super weapon ที่สร้างจากพลังงานของแลนเทิร์นไงล่ะพวกเหมือนจะเอามากระแทกประตูปราสาทนะครับ เย้ยรถมันควบคุมตัวเองเลยฮะโอ้หน้าที่เราคือปกป้องรถ นี่ อ้าวตกน้ำ อย่า อย่า
The battering ram of justice plows through all.
บินเข้าไปเลยไม่ได้หรอครับอย่า
Break through this gate like a toothpick.
โหพิษแรงมากเลย อันนี้เลยครับโอ้โห ข้างหลังมันมาอีกแน่เลยอ่ะ ไม่เล่นด้วยนะ เราใช้ตรีศูนย์อควาแมนมาสร้างอาวุธนะฮะขอทางหน่อย ล้างพิษได้ไหมล่ะพวกไม่ได้ คุยอะไรกันไม่รู้เรื่องเลยอ่ะพอดีว่าต่อสู้อยู่ โอ้ยชิตใจเย็นเพื่อน Green Lantern beam รถกลับไปแล้วฮะแล้วเจ้านี้ก็อยู่ใน cutscene ด้วย โหนายนี่มันจริงๆเลยนะ ยังไง มันยังไง รีบไปดีกว่า โอ้ Aquaman Justiceleague เกือบดีใจที่ได้เจอพวกนายน่าตื่นเต้นจริงๆเจ้าเห็นหรือเปล่าเราเจอกันครั้งแรกพวกเจ้ามาหาข้าและข้าใช้พลังของพวกเจ้าจัดการพวกเจ้าปล่อยอควาแมนกับกษัตริย์ซะโอ้ กษัตริย์นี่คือกษัตริย์จริงๆนะฮะก็คือมีกษัตริย์อยู่ใน Happy Harbor อ๋อ มันพีคได้กว่านี้อีกเหรอเจ้าตัวนี้ใส่เสื้อผ้าหน่อยโอ้ใช้ตรีศูนย์ฮะเจ้าอสูรจู่โจมงานนี้คงไม่ง่ายดูจากสิ่งที่เราเจอแล้วทำให้มันติด burn ฮะ โอ้ย เย้ย skill มีเท่าไหร่ฉันให้แกหมดหลอดเลยโอ้ย skill ติด burn ของเราก็ใช้งานได้ดีอยู่นะฮะเย้ยใจเย็นพวกน้อง สู้ด้วยตาเลเซอร์ง่ายๆก็ใช้ได้แล้วอ่ะมาเด็มามาเด็โอ้ย จงสูญสิ้น คาเลบเบนิคาลิต The Black King ทำอะไรอยู่ที่นี่ ไม่ใช่กษัตริย์ของ Happy Harbor นะฮะ เป็นเป็น king ขององค์กร Checkmate นั่นเอง เขาก็โดน Starro ยึดร่างเหมือนกันฮะ ทำเรื่องดีๆสักหน่อยไหมล่ะ ชดเชยกับสิ่งที่เกิดขึ้น เดี๋ยวฉันจะจัดการกับข้อมูลที่องค์กร Checkmate ทำให้เกิดปัญหาเอง เอาละ โอ้ นึกว่าต้องสู้กับอควาแมนซะแล้ว ยินดีต้อนรับกลับ นี่พวกนั้นก็ได้ตัวฉันละเนี่ย ยินดีที่ได้เห็นนายโอเคนะ มันก็ไม่ได้แย่นะ มีปลาดาวอยู่บนหน้าน่ะ เออ รู้สึกเหมือนโดนดูดพลังเลย กลับไปหุบเขา Justice กันเถอะ แล้วเจอกันเพื่อน พวกนายก็ควรออกจากที่นั่นนะ ต้องไปตามหาแฟลชต่อ ไปเลย กลับไปพักผ่อนที่ฐานกันดีกว่า โอ้ย ออกมาก็เจอเจ้าพวกนี้เลยอ่ะ เอาละกลับฐานเรากันก่อนดีกว่านะ ตอนนี้ร่างกายต้องการการพักผ่อน โอ้สรุปกันหน่อย มิกซี่ทำฉันรำคาญมาก เขาทำอสุรกายปลาเข้าคุมทั้งเมือง มีเจ้าหน้าที่ แล้วก็จับคนเป็นตัวประกัน ซาโร่ก็ใช้ร่างโคลนของเขาเข้าควบคุมเหล่าบุคคลต่างๆ เราหยุดไม่ให้เขากระจายโคลนไปทั่วโลกได้แล้ว The Flash ยังโดนจับอยู่นะฮะ ระหว่างทางกลับมาเนี่ย พบบางอย่าง โอ้ค้นพบพลังงานบางอย่างครับ สัมผัสได้ถึง Speed Force เดาได้เลยว่าเป็น The Flash แน่นอน เราซื้อชุดเพิ่มให้เพื่อนๆเราแล้วแล้วก็ซื้อชุดเพิ่มให้ซุปอีกเยอะเลยอ่ะ ไว้มาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันคลิปหน้าครับ แล้วเราก็จะได้ไปด้วย The Flash กันด้วยนะ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ แล้วเจอกัน